พระเอกดังน้ำตาร่วงหมดตัวไม่มีเงินเหลือสักบาท สำหรับดารานักแสดงและนักร้องที่หลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นดาราหนุ่มที่มีสาวๆให้การติดตาม และตามกรี๊ดกันแบบมากมายเลยทีเดียว และเป็นขวัญกำลังใจของสาวๆไม่ว่าจะออกไปรายการไหน ก็มีสาวๆคอยให้กำลังใจกันอย่างมากมายทีเดียว สำหรับหนุ่มตูมตามยุทธนาหรือตูมตามเดอะสตาร์นั่นเอง โดยตูมตามได้บอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปความเปลี่ยนอย่างแรกเลยคือเรื่องความหลงผิดไปนั่นเอง ผมเข้ามาชีวิตเปลี่ยนไปคนละด้านจากที่มีเงินใช้หลักร้อย เรามีเงินใช้หลักหมื่นหลักแสน ไม่รู้ว่าเงินทองที่ได้มาเยอะขนาดไหน เพราะตอนนั้นไม่ได้เป็นคนเก็บเงิน แต่ตอนนั้นให้คุณแม่เป็นคนเก็บเงิน พอเวลาอยากใช้เงินก็จะโทรบอกแม่ว่าขอเงินหน่อย แม่ก็โอนมาตลอด ผมก็ใช้เงินไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นคนใช้เงิน เดือนละ สองถึงสาม แสนบาท เป็นคนฟุ่มเฟือยมาก เพราะคิดว่ามีเงินและทำงานประจำ ทำงานได้เงินเยอะอยู่แล้ว น่าจะมีเงินเก็บ จนโทรไปหาแม่ขอเงินหน่อย แม่บอกแป๊บนึงนะลูก ผมก็คิดว่า เอ๊ะ ไม่ปกติ เลยถามแม่ไป คือแม่ต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นมาให้ ผมก็สงสัยว่าทำไมต้องไปยืมคนอื่น พอถามไปถามมาแม่บอกว่าไม่มีเงินนะลูก ผมก็ตกใจจะเป็นไปได้ยังไง พอแม่เอาบัญชีมากางให้ดู ใช้เงินขนาดนี้มันจะเหลืออยู่หรอ ตอนนั้นนั่งเครียดเลยร้องไห้ไม่รู้ตัวเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวเองใช้เงินเยอะ และไม่รู้ว่าตัวเองใช้เงินเปลืองขนาดนี้ คือมันย้อนความคิดไปเลยว่าเราตั้งใจเข้ามาตรงนี้ ตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัว ครอบครัวดีชีวิตเราต้องดีขึ้น แต่เรากลับมาพลาดด้วยตัวเราเอง ผมก็เลยรู้สึกเสียใจมากๆในตอนนั้น